เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อวันที่แล้ว พูดถึงเรื่อง กุมารทั้ง30ซึ่งต่อมาได้ชื่อว่าภัททวัคคี แล้วก็ต่อไปก็จะชื่อว่า ปาวายภิกษุ <laughs> แต่ละขั้นแต่ละ กุมารแต่ละพระองค์พระองค์นั้น พาภริยาของตนเองมาเที่ยวยังป่าฝ้าย ยกเว้นแต่ กุมารองค์เล็กพระองค์เล็ก ไม่ได้พาภริยามา หรือไม่มีก็ยังไม่ทราบนะ <laughs> ก็ไปพาหญิงคณิกามา ก็คือ โสเภณีนั่นแหละนะ หญิงงามเมืองเมื่อก่อนนี้เขาเรียกหญิงงามเมือง มาเป็นคู่ แล้วคราวนี้ก็ถอดเครื่องทรงของพระองค์ไว้กองไว้ หญิงคณิกาก็ขโมยของนั้นไปเสีย ทั้ง30ก็เดินตามหา นางคณิกานั้นก็ไม่พบแต่ว่ามาพบพระองค์ซึ่ง พักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ริมทางก็ถามว่าเห็นหญิงคนหนึ่งมาทางนี้ไหม พระองค์ก็ตรัสตอบว่าอย่างไรเล่าท่านทั้งหลายอย่างเงี้ยนะ จะตามหาผู้หญิงหรือว่าจะตามหาตนเองดี ถ้าหากว่า จะตามหาตนเองก็นั่งลงเราจะแสดงธรรมให้ฟัง ซึ่งทั้ง30ก็นั่งลง ฟังธรรม ก็แสดงอนุบุพพิกถาอริยสัจ นะ ให้ฟัง จนภัททวัคคีย์ทั้ง30เนี่ย ก็สำเร็จ เป็น พระ สกิทาคามีกันหมด ยกเว้นแต่ผู้น้อยอายุยังน้อยอยู่ ได้แค่โสดาบัน สำเร็จแค่โสดาบันเท่านั้น ซึ่ง อดีตชาติของ ของภัททวัคคีเนี่ย เมื่อครั้งที่ เสวยชาติอยู่ในชาติหนึ่งก็เคยฟังธรรมจาก ตุนทินชาดก บังเกิดเป็นนักเลงสุราได้สดับพระสัทธรรม มเทศนา ตุนทินโลวาท แห่งพระสัมมาสัมแห่งพระมหาสัตว์ เสวยชาติเป็นบุตร เป็นตุนตินสุกละ ก็รักษาศีลจารวัตร เป็นอุปนิสัยต่อมาก็ได้มา วาสนามาแต่ก่อนมีเป็นอุปนิสัยมีวาสนามาแต่ก่อนเป็นต้นจึงได้สำเร็จ อริยมรรคอริยผลใน ปัจฉิมชาติในปัจจุบันนี้นะ แล้วบวช ไปอยู่ยังเมืองปาวาย <laughs> บวชแล้วไปอยู่ยังเมืองปาวาย หลายปีต่อมาไปเข้าเฝ้า ที่สาวัตถีติด ฤดูฝนอยู่ที่เมืองสาเกตเป็นกลุ่มภิกษุที่ทรงปรารภ แล้วมีพระพุทธานุญาตให้กรานกฐินนะ ก็คือว่า เมื่อทั้ง30นี่ไปพักอยู่ที่เมืองสาเกตเมืองปาวายนั่นแล้วทราบว่าพระพุทธองค์ เสด็จประทับอยู่ ที่ ราชคฤห์หรือเปล่า ก็ตั้งใจจะเดินทางไปเฝ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าบังเอิญ มันเป็นช่วงฤดูฝนจะเข้าพรรษา ก็เข้าพักพรรษาอยู่ที่เมืองสาวัตถีเชตวนาราม พระพุทธองค์เนี่ยเสด็จอยู่ที่เชตวนาราม เมืองสาวัตถี ภิกษุพวกนี้จะมาเฝ้าแต่บังเอิญติดฝน ติดฝนก็เลยจำพรรษาอยู่ที่นั่น พอออกพรรษาแล้ว ก็รีบเลย รีบที่จะเข้าไปเฝ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีจีวรอันเปียกชุ่มเปื้อนโคลนไปเลยแล้วนะเพราะว่าหน้าฝนนี่นะปลาย ออกพรรษานี่ฝนยังตกอยู่นะ ยังไม่ทันถึงเดือน12ฝนยังตกอยู่ เปียกชุ่มเพราะ สมเด็จพระสัพพัญญูก็ตรัสเทศนาให้ฟังนะ อ มตคสูตร โปรดอริยสงฆ์พวกนั้นให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น แล้วก็เหาะไปในอากาศ จึงทรงมีพระพุทธบัญญัติ พระอรหันต์ทั้ง30นั้นคงจะเหาะไปทางอากาศ จึงทรงมีพระ อนุญาตบัญญัติซึ่งกฐินธารกิจแก่พวกขีณาสพพวกนั้น เพื่อจะ ให้เว้นเสียได้ซึ่ง ทรงไตรจีวรพร้อมทั้งสามผืนมีกายอันหนัก และทรง ให้ทรงแค่สองผืน มาสู่สำนักพระพุทธองค์ได้ ด้วยกายอันเบาบ่มิสู้ลำบากอันนี้เป็นความกล่าวล่วงหน้า จะไม่ได้อยู่ในตอนนี้แต่ว่าเขากล่าวไว้ล่วงหน้าก่อนนะ พระ คณาจารย์ท่านกล่าวไว้ล่วงหน้าไว้ก่อน ก็รายการเมื่อสัพพพัญญูส่งพระภัททวัคคีไปสู่ทิศทั้งหลายแล้ว ส่วนพระองค์ก็เสด็จไปสู่อุรุเวลประเทศเขตแคว้นกรุงราชคฤห์มหานคร แคว้นกรุงราชคฤห์ มหานคร ชฎิลสามพี่น้องเนี่ยเข้าถึงพบกับชฎิลสามพี่น้องแล้วคืออุรุเวลกัสสปะ นาทีกัสสปะและก็ขยากัสสปะสามพี่น้องเนี่ย ผู้มีทิฏฐิมากนะสำคัญตนเองว่าเป็นพระอรหันต์ <laughs> พระพุทธองค์นี่ทรงพยายามทำลายทิฏฐิ ของชฎิลสามพี่น้องนี่ ถึง 3,500 ครั้งนะยังไม่ยอมละ ว่าตัวเองเนี่ย เป็นพระอรหันต์นะสำคัญตนเองว่าเป็นพระอรหันต์ <laughs> พระพุทธองค์จะแสดงอย่างไรก็ยังเฮ้ยไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเราหรอก <laughs> ถึงจะมีฤทธิ์มากก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เช่นเรา <laughs> สำคัญตนอย่างเนี้ย พระพุทธองค์ ก็เลยแสดงก็เลยเข้าไปอันนี้เล่าล่วงหน้าคราวนี้เรามาฟังเนื้อความของเขา ทั้งสามเนี่ยมีบริวาร คนละพวกละพวกละพวก อุรุเวลกัสสปะนี่ มีลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าบริวารใน500 นาทีกัสสปะนี่มีบริวาร300ขยากัสสปะนี่มีบริวาร200รวมแล้วเป็น 1,000 รูปเป็นพันองค์ด้วยกัน เป็นพันคน เรามาดูเนื้อความของเขาในการครั้งนั้นยังมีชฎิลสามพี่น้อง เป็นเผ่าพงกัสสปะโคตร พี่ผู้ใหญ่มีนามว่าอุรุเวลกัสสปะ ผู้เป็นน้องที่สองมีนามนาทีกัสสปะ ผู้น้องที่สุดคนสุดท้องอะนะ มีนามว่าขยากัสสปะ อาศัยอยู่ในอุรุเวลประเทศนั้น แลชฎิลทั้งสามนั้นมีบริวารคนละพวก แยกกันเป็นสามตำบลแยกกันอยู่ ผู้พี่ก็อยู่ต้นน้ำ นาทีอยู่กลางน้ำอยู่กลางลำคลองอยู่กลางระหว่าง องค์สุดท้องกับองค์พี่ แล้วองค์สุดท้องก็ลำดับลงไปอยู่ท้ายนู่น ชฎิลผู้พี่มี ชฎิลเป็นศิษย์500สร้างอาสมบริเวณอยู่บริเวณ สนต้นทาง ป่าต้นทางแห่งแม่น้ำเนรัญชรา นาที ที่ตำบลหนึ่งจึงได้นามว่าอุรุเวลกัสสปะชฎิลผู้น้อง ทั้งสองนั้นมีหมู่ ชฎิลเป็นศิษย์300สร้างอาสมอยู่ บริเวณแถบฝั่งเนรัญชรานาทีตำบลหนึ่งจึงได้ชื่อว่านาทีกัสสปะ ชฎิลผู้น้องที่สุดนั้น มีหมู่ชฎิลโด200เป็นบริวารสร้างอาสมสถานอยู่ณคุ้ง ใต้ต่อลงไปในฝั่ง แห่งแม่น้ำนั้น มีนามว่าขยาศีสะประเทศอีกตำบลหนึ่งจึงได้นามว่าขยากัสสปะ เรียกตามคุ้งตามสถานที่อยู่ สมเด็จ พระพุทธเจ้าเสด็จขอพัก ในโรงบูชาไฟของอุรุเวลกัสสปะคิดว่าตนเองเป็นพระอรหันต์เนี่ย อุรุเวลกัสสปะเนี่ยคิดว่าตนเองเนี่ยเป็นพระอรหันต์ พระองค์ก็จะขอเมื่อเดินทางไปแล้วก็จะขอพักอยู่ในโรงเพลิง แต่ที่เราได้ยินก็คือว่าอยู่ในถ้ำที่เคยได้ยินมา แต่นี่เขาบอกว่าอยู่ในโรงเพลิงก็น่าจะเป็นอาคารนะ อาคาร ที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาไฟของเขานั่นแหละก็บอกว่าเราถ้าท่านไม่หนักใจเราจะขอ อาศัยอยู่ในโรงเพลิงนี้ อุรุเวลกัสสปะบอกโอ้อย่าเข้าไปเลย อันตรายมีพญานาคอยู่ เดี๋ยวพญานาคจะทำอันตรายท่านได้ พระพุทธองค์บอกว่าพญานาคไม่สามารถทำอันตรายกับเราได้ ถ้าท่านนั้นท่านก็จงอยู่อย่างเป็นสุขเถิด พระสมณะนี้ช่าง มีความ มีความรูปงาม ไม่น่าจะมาตายอยู่ในถ้ำนี้เลย ถึงจะมีฤทธิ์มีเดชมากก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเราหรอก แน่ๆๆคิดไว้อย่างนั้นนะเอาวันนี้ก็คงจะพอไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันใหม่ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร